สวัสดีครับผม ผมนูบซีเฮดผมจะมาสอนวิธีการเก็บ secret เหรียญตาลับนะครับ เริ่มกันเลยครับ ไปผมก็เลยได้ว่ะ ซึ่งวิธีเก็บตรงนี้ก็ จะง่ายครับ ซึ่งคุณต้องผ่านทั้งหมดสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ด่าน <coughs> สามสิบเอ็ด ด่านนะครับ เพื่อ unlock Secret Bell Gate โดย โอ้ย เกือบเกือบเกือบ ซึ่งถ้าเกิดคุณต้องการจะ จะเก็บแล้วก็ โอ้ย แบบว่า ซึ่งคุณต้องผ่านทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดแบบทั้งหมดเลย ซึ่ง มันยากไหมก็ไม่ได้ยากครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายด้วย ไม่ยากและไม่ได้ง่าย แล้วก็ไม่ ลำบากจนเกินไป โอ้ โอ้นี่คือว่า งานตรงนี้ เกมเขาลืมคิด <coughs> ทำเตี้ยเกินไป ตอนนี้เรามาถึง เรามาเรามาถึงแบบ แบบล่าสุดเราก็แล้วแล้วเราก็จะได้เหรียญตา จุ๊บ นี่ ง่ายสุดหนึ่งบวกสองเท่าไหร่สองนะสองบวกหนึ่งเท่าไหร่ แล้วคุณก็ต้องลืมครับ เดี๋ยวเราจะใกล้ถึงแล้ว
ล็อกประตูไว้นะแม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้
ก่อน
เออ แม่บอกให้ล็อกประตูแม่แต่งตัวไม่เรียบ
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บจืดจุ๊บ ไปไปไป <coughs> ไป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  ตรงนี้เขาจะง่ายนะครับ เราก็พอผ่านเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเราห้าวถ้าเกิดเราพี่เรนเราเราเราก็ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ <coughs> ที่หน้าด้านพอเราก็สามารถ ไปใกล้ถึงเราจะใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วอุ้ยเกือบ เราจะใกล้ถึงแล้ว จุดท้ายอืม จุดท้ายครับอืม ตรงนี้ก็ ไม่ใกล้ ลองรอบนึงนะ ไม่ไหวละขี้เกียจ ไปทางซ้ายกระโดดซ้ายกระโดด กระโดดนี่อย่างงี้ ครับเราเราถึงแล้ว นี่ครับเราถึงแล้วเราก็ต้อง วันนี้ฮุบไป เราต้อง ต้องทางนี้ครับเดี๋ยว เราต้องกระโดดอย่างนี้ อย่างนี้ยุบอย่างนี้ โอ้ no ขอ skip ด้วยคือเราต้องอย่างนี้แล้วก็บิดทำตรงนี้มันจะมี จริงๆคำนี้ไม่น่าจะเราต้องไปขี้เก็บดูสิเนี่ยเห็นรู้ครับเราจะมีเราต้องเข้าไปตรงนั้นเพื่อเก็บ Secret Bell Gate ผมเดี๋ยวผมขอกดหยุดไม่รู้ก่อน คือเราเราก็ทำอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องทำอย่างนี้ก่อนขอปิดก่อนแล้วก็ทำอย่างนี้ปุ๊บ เพื่อ เพื่อให้เราถึงครับแต่เรานี้คือคุณจะต้องทำเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมทำ เดี๋ยวผมเราเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะ ผมจะมาทำ เออ เออเดี๋ยวผมลองวิธีนี้ดูแล้วกันนะ อย่างนี้กันนะ <laughs> เราหน้าด้านพอ นี่ไงได้แล้ว ได้แล้วโว้ยได้แล้วโว้ย สำหรับใครที่ทำทริคไม่เก่งนะทำตรงนี้ได้ครับไปตรง หน้าแท่นเนี่ยหน้าแท่นตรวจเนี่ย แล้วก็พยายามลงซอกมาครับ ลงซอกให้ได้ลงซอก ลงซอกมันยากกว่า นี่ พอเราเมื่อเราเมื่อเราลงซอกมาเสร็จปุ๊บเราก็หันหลังครับนะครับ not to secret bell gate นี่ได้ secret bell gate ครับเข้าไปเลย เอานี่ไง secret bell gate เย่เย่ผมได้แล้วครับ เราได้เราแล้วเราก็ได้ C <coughs> เราก็ได้ secret bell gate แล้วครับงั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับส สวัสดีครับ จบกับป้ายนี้ Goodbye.